เห็นเลย
มาลุยซีโอไงแอดมินพิงวันเนี้ย
หรือว่าอยากแดกสปาร์ต้า
เออ บอกให้วางปืนลง
เขาชอบหวานๆนะวันเนี้ย
บอกให้วางของลงว่าพูดว่าอะไรนะบทบทเขาว่าอะไร
จำไม่ได้อ่ะ
เออ
ไม่อยากแดกสปาร์ต้า
มาแล้วลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ถึงกับต้องเปิดไลฟ์มาแบบว่าชี้แจงกันนิดนึงลูกค้าไม่รู้ว่าโดนกันไปกี่เจ้าสำหรับนางมิจฉาชีพ มีมิตรนะคะไม่ใช่มัจฉาหรือมิตรเพื่อนสนิทไม่ใช่
บอกไหมค่ะ
มิจฉาชีพบุก sabuyorder แล้วอันนี้คือเรื่องจริง จริงต้องขอบพระคุณลูกค้าที่แบบส่งเรื่องเข้ามาแจ้งกันนะเออลูกค้าประจำไง เขาลูกค้าประจำเขาจำได้เคยโอนบัญชีนี้ทำไมเอ๊ะ สุวัสด์มาจากไหน สุวัสด์ไหนสุวัสด์อยู่เชียงรากน้อย นี่บอกกันเลยนะใครโดนไม่รู้เหมือนกันนะคะใครที่อยู่ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ตอนนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะคะลูกค้าขาเออมิจฉาชีพบุกแล้ว sabuyorder โดนแล้วแต่ว่าลูกค้ายังไม่โดนเรียกว่าไหวตัวทัน ลูกค้าบอกไม่ได้กินพี่แน่นอนนางมิจฉาชีพ นะคะต้องแจ้งกันนิดนึงอันนี้ข้างหน้ากล้องวันนี้อยู่กับแอดมินพิงค์แล้วหลังกล้องวันนี้แอดมินพลอยอยู่ด้วยความเดือดดาล เดือดดาลนิดนึงนะคะเออหลังเนี่ยเราไม่ใช้ YouTube Premium อ่ะ <laughs> ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดลูกค้าขาตามที่แอดมินโพสต์แจ้งหน้าเพจหน้า Facebook แล้วก็ในกลุ่ม ไลน์กลุ่มของเรา Open Chat ของเรานะคะลูกค้าขาโกดังมีแค่บัญชีเดียวนะคะสองบัญชีนะคะก็คือบัญชีคุณนิพพรเสียนกระโทกและบัญชีนะคะบริษัทเบสบันเดิลเท่านั้นนะคะคุณพี่ขาธนาคารกสิกรนะคะบัญชีในการสั่งสินค้ามีแค่บัญชีนี้บัญชีเดียวนะคะลูกค้าขา ไม่มีบัญชีอื่นๆนะเรียกได้ว่าวันนี้ลูกค้า แจ้งข้อมูลมานะคะวันนี้มีแบบว่าน้องมิจฉาแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะปลอมตัวเข้ามาเป็นแอดมิน เรียกให้ลูกค้าทักแชทไปสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าเราก็ทักไป ส่งเลขบัญชีให้มาเอ๊ะทำไมเป็นชื่อบัญชีนี้นี้นี้ตามที่โพสต์ทางหน้า Facebook เลยลูกค้าแล้ว แอบสืบแล้วนะ คนคนนี้ไม่ได้ทำกับโกดังเราที่เดียวเขาทำหลากหลายที่มากเพราะฉะนั้นลูกค้าขาเตือนภัยกันเลยเตือนภัยเลยลูกค้าโพสต์ที่แอดมินเพิ่งแจ้งไปทางหน้าเพจเบอร์โทรก็ดีเลขที่บัญชีก็ดีโดยเฉพาะชื่อบัญชีก็ดีชื่อบัญชีนี้เห็นแล้วห้ามโอนเป็นบัญชีที่ติดแบ็คลิสต์แล้วเป็นบัญชีมิจฉาชีพขึ้นขึ้นเลยนะขึ้นหลาใน Google เลย โอ้โห เขาหาเงินมันหายากเหรอตอนนี้ ทำงานหนักมากช่วงบ่ายนี่เรียกได้ว่าเป็นโคนันกันไป สองสาม ชั่วโมงเพื่อตามล่าอยากรู้ว่าใคร สาวจะมาหลอกหลอกลูกค้าของฉันไม่ได้นะคะแล้วเราอ้างเขาเรียกว่าแอบอ้างเป็นแอดมินเราไงแอดมินเราก็เสียชื่อโกดังเราก็เสียชื่อนะคะลูกค้าขาเพราะฉะนั้นตามที่แจ้งเลยนะ ต้องเน็ตสะดุดด้วยเน็ตสะดุดเหรอแม่ <laughs> เน็ตสะดุดใช่ไหมโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใช้จะใช้จะใช้เน็ตโกดังดีหรือเป็นไง นะ เออเน็ตสะดุดไหมลูกค้าภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะอย่าลืมนะลูกค้า ชื่อบัญชีที่โกดังใช้นะคะในการสั่งสินค้ามีแค่บัญชีนี้นะนิพาพรเสียนกระโทกกับเบสบันเดิลเท่านั้นบริษัทเบสบันเดิลซึ่งบริษัทเบสบันเดิลอันเนี้ยน้องให้ลูกค้าที่มาหน้าร้านจ่ายเท่านั้นนะเออลูกค้าที่มาหน้าร้านถึงจะได้จ่ายนะลูกค้าขาเพราะฉะนั้นนะ เจอแค่บัญชีนี้นอกนั้น ฮะไว้ก่อนอย่าไปโอนนะคะ มาลูกค้า หลังจาก ได้ให้ข้อมูลเรื่องของมิจฉาชีพไปแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินพามาดูงาน เอฟ เจ ตู้ใหม่กันเป็นงานกางเกงยีนสกินนี่ก่อนหน้านี้ดูของป้าย เค ดับเบิลยู อี ไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูงานของป้าย เอฟ เจ กันบ้างซึ่งตัวนี้สวยไม่แพ้กันนะคะตัวนี้สวยไม่แพ้กันคุณพิงจ๋าโชว์ระดับนี้กำลังสวยเลยนะคะกางเกงยีนสกินนี่ของคุณผู้หญิง นะคะ กางเกงยีนสกินนี่ของคุณผู้หญิงตัวนี้เกรดหัวผสมกลางผ้า
แบรนด์มาเลยค่ะ ตัวที่สอง
แบรนด์ออกทุกลูกเหมือนเดิมนะคะระหว่างนี้ลูกค้าดูรีวิวไปได้นะคะดูรีวิวได้ยังไม่ซื้อไม่ยังไม่เป็นไรนะคะซื้อหายังไม่เป็นไรนะคะอุ้ยเดือดดาลกับกับอีตามิจฉาชีพแล้วฉันต้องขายของฉันก็ต้องขาค้าค้าขายทำมาหากินลูกค้าจะไปหาหลอกเอาเงินคนอื่นมาไม่ได้ นะกางเกงยีนนี่คุณมิจฉาชีพถ้าคุณดูไลฟ์สดดิฉันอยู่คุณซื้อกางเกงไปดีกว่าคุณเอากางเกงไปขาย ทำมาหากินแบบสุจริตนะตีนมือคุณมีครบเท่าคนอื่นคุณจะไปหาหลอกเขาทำไม นะคะสิ่งที่คุณขาดคือจิตสำนึกแค่นั้นเองนะลูกค้าขาใครที่ดูอยู่นะตัวนี้น้องโชว์อยู่เป็นงานกางเกงยีนสกินนี่คุณผู้หญิง เอฟ เจ สี่สิบสี่ นะคะราคาตามที่นี่แอดมินหลังบ้านปักหมุดเอาไว้เลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรมิจฉาชีพเขากลัวโป๊ะนะจริงๆเขาโทรมาสอบถามราคาด้วยเขากลัวโป๊ะว่าเอ้ยขายแพงกว่าโกดังนี่มันใช่หรอลูกค้า เช็คราคาแล้วต้องเช็คเลขที่บัญชีด้วยเช็คราคาแล้วตรวจสอบบัญชีที่โอนด้วยบางทีลูกค้ารีบอันนี้เราเข้าใจนะบางทีลูกค้ารีบแล้วแบบว่ากลัวไม่ได้ของอย่างเมื่อเช้านี้มีเปิดจองสินค้ากันตู้ใหม่เข้านะคะงานตู้ใหม่เข้าลูกค้าก็กลัวไม่ได้ของก็รีบรีบจองรีบโอนกันกลัวเสียสิทธิ์เราเข้าใจได้แต่ว่าบางที เลขบัญชีเราอ่ะมันมีแค่เลขบัญชีนี้นะลูกค้าถ้าไปเจอใครส่งเลขบัญชีแปลกๆไปให้นอกจากคุณนิพาพรหรือว่าบริษัทเบสวันเดิลอันนี้ให้ตีเป็นมิจฉาชีพไว้ก่อนเลย นะคะให้ตีเป็นมิจฉาชีพไว้ก่อนเลยเพราะโกดังหนูมีแค่บัญชีแค่นี้เลยนะคะมาต่อกันกับงานกางเกง skinny ตัวนี้กางเกง skinny หญิงของป้าย เอฟ เจ ตัวนี้จะเป็นเกรดหัวกลางผ้าตามที่แจ้งเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าขาตำหนิบอกเลยว่า น้อยมาก แทบจะเป็นงานเขาเรียกว่าเกรดแบบสภาพสวยสภาพดีมีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นก็คือแบรนด์ออกเนี่ยตามที่น้องโชว์นี่แหละโชว์กันตั้งแต่หัวกระสอบจนถึงตอนนี้จำนวนตัวตัวนี้นะคะลูกค้าขาจำนวนตัวคร่าวๆนะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบน้องเส้นแบบโชว์โชว์ประมาณนี้ก็ได้เออ
รีวายค่ะ
รีวายจ้ะ skinny ตัวนี้จะเป็นยีนแบบกึ่งกึ่งผ้ายืดนะลูกค้านะคะใส่แบบขาเป็นขาเดฟนะคะใครที่ขายกลุ่มคนทำงานก็ดีหรือว่าใครที่ชอบแฟชั่นแบบขาเดฟนะรัดรูปสวยๆเข้าทรงลูกค้านะคะจัดไปได้เลย
ค่ะ
นะคะตอนนี้ป้าย เค ดับเบิลยู อี สินค้าหมดไปแล้วเลยต้องขออนุญาตเอาป้าย เอฟ เจ นะคะมาโชว์ให้ดูบ้างเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้รีวิวเลยนะคะไม่ได้รีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมเลยสำหรับ เอฟ เจ สี่สิบสี่ นะคะเพราะว่าปกติแล้วลูกค้าจะชอบซื้อกันแบบยกก้อนเจ้าใหญ่ก็จะตัดกันไปแบบยกก้อนเหมาเหมาตัดล็อตกันนะเอาไปขายต่อ นะคะป้ายนี้รหัสนี้ลูกค้าขาอันนี้ Nature Republic ไหมลูกนะคะลองเช็คแบรนด์เช็คป้ายให้หน่อย Uniqlo ยืนพื้นลูกค้า Uniqlo เยอะมาก
แบนนานา
นะคะอ่ะ Banana Republic เป็น Nature อย่างอะ Nature นะอีกป้ายหนึ่งเออ Banana Republic Uniqlo นะคะ จี ยู อันนี้แบรนด์แบรนด์แบบแบรนด์เก่าๆแบรนด์ยืนพื้นที่เขาทำยีนสวยๆผ้าดีๆลูกค้าลองดูทรงนะ skinny เขาจะเป็นประมาณนี้เลยก็คือแบบเน้นขาเดฟอะขาเดฟวัยรุ่นชอบคนทำงานชอบเนี่ย Uniqlo นะคะ Uniqlo มาอีกแล้ว ราคาตามที่แอดมินปักหมุดปักหมุด
ปักหมุด ปักหมุดเลย
ปักหมุดหยังอะ ปักหมุดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นราคาโปรโมชั่นนะนะคะราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวใคร ซี เอฟ ก็จัดส่งฟรีให้เลยต้องแจ้งนิดนึงว่าตัวนี้งานเกรด
โชคค่ะ
นะคะงานคัดเกรดตำหนิน้อยนะคะจะแตกต่างกับตัวอีกป้ายหนึ่งอีกป้ายหนึ่งเขาอาจจะมัดมัดมาเนาะแต่ว่าก็มีตัวถามว่ามีตัวหางมีตำหนิมีแน่นอนนะคะแต่ถ้าเป็นรหัสนี้เขาจะแพ็คมาแบบอัดก้อนแต่ว่าลูกค้าดูสภาพ ดูสภาพงานนะคะความสดความใหม่ ความสดความใหม่ของผ้า นะคุณพี่จ๋าน้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนงานพร้อมขายอีกป้ายหนึ่งเลย
มีแต่งสวยมาก
งานปักงานปัก ไซส์กลางๆไซส์กลางๆไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป Uniqlo อีกแล้วแม่เนี่ย มีทั้งแบบยีนเขาเรียกว่าอะไรนะยีนยืดยีนไม่ยืดจะขากันขาเดฟกระบอกเล็ก คละถั่วไปเลยนะคะส่วนใหญ่จะออกเป็นสีเข้มด้วยนะ ส่วนใหญ่ลูกค้าเปิดลูกค้าขารหัสนี้นะรหัสนี้ป้ายนี้นะออกสีเข้มนะคะโอ้มันไม่ค่อยโฟกัสเลยมาไปโฟกัสเกียร์ข้างหลังเกียร์เสื้อชมพูข้างหลังเออนะคะป้ายแบรนด์มีนะคะลุ้นได้ทุกลูกบอกเลยนะแบรนด์อย่างต่ำๆที่ต้องเจอคือแบบ หกสิบเจ็ดสิบตัวน่ะ นะคะไม่รวมงานหัวนะลูกค้า
Uniqlo
Uniqlo Heattech จ้ะนะคะเนี่ยสีฟอกสีออกบางทีเอวแบบเอวตะขอเอวกระดุมหรือว่าเอวยังยืด free size อย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วบอกเลยว่าป้าย เอฟเจ
จี ย
นะไซูส์ขยับจาก เค ดับเบิลยู อี อีกนิดนึงนะคะเขาจะใส่แบบไซส์ใหญ่ลงไปด้วยไซส์ใหญ่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นไซส์แบบสามแปด สี่สิบนะ
เอช แอนด์เอ็ม ค่ะ
เออไซส์ใหญ่ที่จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณสามสองเนาะสามสอง สามสี่มีติดไปบ้าง
ใช่
มีติดไปบ้างนะคะลูกค้าขาใครอยากได้นะ เอฟ เจ สี่สิบสี่ นะคะตัวนี้มันเล็กไงเหมือนของเด็กเลย
อ๋อ
เออเหมือนของเด็กเลยก็เลยเออไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่มีนะคะลูกค้าขาไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่มีนะใครอยากได้นะคะทักแชทหามินได้เลยหรือใครอยากได้กระสอบรีวิวก็ราคาตามที่มินปักหมุดแถมโปรโมชั่นส่งฟรีไปด้วย
ใหม่มากสวย
โอ้โห ส่วนใหญ่ออกสีเข้มนะเดี๋ยวให้แอดมินนะคะ เดี๋ยวให้แอดมิน เรียงให้ดูลูกค้าแบรนด์ออกดีนะแบรนด์ออกมานี่คือแบบครึ่งลูกแบรนด์ออกไปครึ่งหนึ่ง นะคะแบรนด์ออกครึ่งต่อครึ่ง แล้วลูกค้ารีวิวดีทุกเจ้าน้องบอกเลยรหัสนี้ลูกค้ารีวิวดีทุกเจ้านะคะงานสวยน้องถูกใจเลยสีสวย นะสีสวย ผ้าสวยผ้าใหม่แค่ว่าไม่ได้แบบไปไปเป็นแบบมัดมัดแค่ว่าไปไปไปแบบอัดก้อนงานใหม่มาเลยงานใหม่แบบป้ายห้อยนะคะเนี่ยผ้าสวยลูกค้าขายได้กำไรทำกำไรกันได้บอกเลยหลักหมื่น แก๊ปจ้านะคะ Uniqlo คู่เลยนะคะ Uniqlo คู่เลยลูกค้าแบรนด์ออกจริงไม่จกตาอันนี้ออกแบบโชว์กันสดๆนะคะหน้าไลฟ์โชว์กันสดๆหน้าไลฟ์ Uniqlo ป้ายแดงป้ายดำแท็กแดงแท็กดำแท็กขาว แก๊ปมาจ้ะ จี ยู จ้ะนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทใครรับกระสอบรีวิวก็ ซี เอฟ มาได้น้องแถมโปรโมชั่นจะส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะคะลูกค้าขา ตัวนี้ของมีไม่เยอะด้วยนะ นะคะของเข้ามาใหม่แค่กี่ลูกแล้ว มันเข้าใหม่มาอีกกี่ลูกแล้ว เออต้องไปดูใบจะจำไม่ได้เลย
ยูนิโคลที่แท็กค่ะ
อ่ะ Uniqlo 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 มา Something นี้แบรนด์ลูกของเอ็ดเอ็ดวินนะคะแบรนด์ลูกของเอ็ดวิน งานลีเออแบรนด์ทุกตัวนะหยิบขึ้นมานั่นน่ะแก
โอ้เจออีกแล้ว
แล้วลูกค้าใครที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์คุณพี่เห็นไหมส่วนใหญ่สีเข้ม สีเข้มงานผ้าเหมือนไม่เคยใส่ งานผ้าใหม่แบบไม่ซีดไม่จืดไม่จาง ยิงป้ายยิงป้ายรีดสวยๆยิงป้ายนี่บอกไม่รู้นะว่าเป็นมือสองนี่เนี่ยขี้คุย Uniqlo ยีนจ้ะนะคะบางตัวเป็นเอว smock นะคะลูกค้าขาแต่ว่าส่วนใหญ่งาน skinny นะทุกทุกป้ายเลยส่วนใหญ่ผ้าเขาจะเป็นผ้ายีนยืดอยู่แล้วนะคะเป็นผ้ายีนยืดอยู่แล้วไซส์ก็จะกลางๆด้วยของป้าย เอฟ เจ นะคะ เอฟ เจ สี่สิบสี่ ยีนตัวเนี้ย skinny ตัวเนี้ยค่ะลูกค้าเขาจะเป็นแบบไซส์กลางๆไม่ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะคะเอ้ยมีติดทรงลิซ่าไปด้วยเหรอแก เป็นผ้ายืดนะเนี่ยสวยเออไอ้มินพิงอยู่ข้างหลังสวยมาก นะคะวันนี้มาในลุยสีชมพูนะคะ เออสีเดียวกับตู้เมื่อเช้าเลยใครได้ดูไลฟ์สดลงตู้เมื่อเช้าโอ้ยเมื่อเช้าอินเทอร์เน็ตก็แล่ แล่ แล่ล้าและท้อแท้มากนะคะ จี ยู จ้ะ ลูกค้างานสวม นะคะมีติดปนไปแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นงานกระดุมเนาะกระดุมซิป นะคะกระดุมซิปซาร่าเบสิกโหแล้วเป็นป้ายหนังแบบ ปังปุริเย่
เนี่ย ผ้าแบบ
ใช่ skinny จะเป็นยีนยืดอันนั้นเป็นแบบอะไรแบบซับซับฟีดเหรอ
ใช่
เป็นคล้ายๆแบบใส่แทนรองจอนใส่กันหนาวกันไรอุ่นๆได้ลูกค้าขาใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกใหม่เอาไปเปิดลุ้นนะคะหรือว่าอยากตัดล็อต พี่อยากได้แบบสีเข้มๆอยู่แล้วนะคะอยากได้สีเข้มๆเพราะว่าป้ายเนี้ยเขาเป็นเกรดหัวผ้าผสมกลางผ้าด้วยนะคะเกรดหัวผ้าผสมกลางผ้าก็คือตำหนิจะน้อยมากแล้วส่วนใหญ่คือสีเข้มนะคุณพี่ใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปส่วนใหญ่สีเข้มแบบชนะเลิศแบบ number one นะคะสีเข้มแบบชนะเลิศแบบ number one แล้วยิ่งแบบว่า อัดก้อนมาแบบนี้จำนวนตัวเยอะแน่นอนหนึ่งร้อยกิโลนะคะคร่าวๆลูกค้าอันนี้ของ something แต่แบบ texture เขาเป็นป้ายน่ารักลูกค้าโอ้ย tag น่ารักจังเว้ย something นะคะงาน something
พรีเมียมโกล
เป็นเป็นอะไรเป็นรุ่น Premium Glow เป็นรุ่น Premium Glow ของป้ายแก๊ปโอ้โห ไซส์ประมาณนี้เลย Made in Japan ลูกค้าแล้วอยากโชว์แบบ ความใหม่ ความฉ่ำของผ้ามากเลยอะนะตำหนิน้อยมากตัวนี้เขาแค่แบบไม่ได้พับมาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะตัวนี้เขาแค่แบบอัดก้อนมาผ้าเลยยับนะคะลูกค้าบิ๊กจอนนะคะมาทุกป้ายแบรนด์ยืนพื้นเลยจริงๆเปิดงานยีนอะกระสอบไหนนะลูกค้างานญี่ปุ่นอะแบรนด์ออกดีทุกเบอร์เลย แบรนด์ออกดีทุกรหัสเลยต่างกันที่สภาพผ้า นะคะต่างกันที่สภาพผ้าแค่นั้นเองใครที่อยากได้งานเกรด A ตำหนิน้อยซักซ่อมน้อยนะคะทำราคาได้ทุกตัวก็แนะนำงาน เอฟ เจ สี่สิบสี่ เลยนะคะ เอฟ เจ สี่สิบสี่ ลูกค้าโอสีเข้มนะสีเข้มสีสวยแล้วแบบเวลาแขวนอะผ้ามันจะดูใหม่ คือผ้ามันดูใหม่แล้วคือทำราคาได้เยอะไงพอผ้ามันใหม่แล้วเขาราคามันดีดได้เยอะขายต่อตัวนะลูกค้าขาช้าไม่ได้นะน้องมีไม่มีไม่เยอะรหัสนี้มีไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้อยากเหมาตัดล็อตทักสอบถามราคาพิเศษเลยนะคะตัดไปตัดล็อตน้องไปขายต่อได้นะคะตัดล็อตน้องไปส่งต่อได้ มีบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศไทยนะคะหรือว่าลูกค้าต่างชาติตอนนี้ดูไลฟ์สดอยู่อยากได้งานเกรด A กางเกง skinny สวยๆนะคะไซส์ไม่ oversize นะคะไซส์สวยๆไซส์แบบสาวสาวตัวเล็กสาวเอเชียนะคะชอบรหัสนี้อยากให้จัดส่งไปประเทศลาวจริงก็ได้นะแตงเปิดเปิดแพ้หน่อยดิแตง เออหิวติมเลยเนี่ยอยากกินเล่ๆ เออยังยังพูดให้ข้อมูลไม่รู้เรื่องเลยลูกค้าลูกค้าลาวนะคะมีบริการจัดส่งให้อย่างเช่นแบบบางทีลูกค้าเคยส่งไปขนส่งแม่แอร์ก็ดีส่งไปเขาเรียกว่าอะไรนะเจนุชขนส่งขนส่งลุงทอมนะคะก็ยังอยู่ในเขตฝั่งไทยก็สามารถจัดส่งสินค้าได้นะคะมีแค่ว่ามีสินค้ามีค่าสินค้ามีค่าส่งสินค้าสองสามต่อแค่นั้นเอง ทักมาขอรายละเอียดได้ส่วนลูกค้าแบบฝั่งแบบว่าพม่า นะคะจะให้จะส่งขนส่งคาโก้ไหนบางทีทักมาสอบถามราคาได้ลูกค้าขาแอดมินจะส่งให้ได้แบบทุกรูปแบบนะรถเหมารถเหมารถคอกรถตู้ทึบพี่อยากได้ด่วนนะคะส่งยังไงได้อุ้ยตัวข้างหลังสวย เป็นงานแบบทรงช่างอุ้ยตอนนี้ทรงช่างเขาก็เล่นกันอยู่ตัวละหลายบาทตัวละหลายบาทหลายบาทเลย ตัวนี้ เอฟ เจ สี่สิบสี่ กางเกงยีนสกินนี่หญิงนะคะนอกจากทรงขาเดฟขากระบอกแล้วส่วนใหญ่จะเป็นจุดขายเลยนะคือเนื้อผ้าแล้วก็สภาพผ้านะคะความสดความใหม่นะยิ่งกว่าปลาดุกยังไม่ตีหัวเลย หยอก มันมันก็คือแบบสดจริงป้ายยังห้อยอยู่เลยเหมือนเพิ่งออกจากช็อปนะคะเหมือนเพิ่งออกจากช็อปเลยจำนวนคร่าวๆตามที่แจ้งนะลูกค้าขาประมาณสอง ร้อยยี่สิบ บวกตัวโดยประมาณบวกลบประมาณเนี้ยสองร้อย สองร้อยยี่สิบนะคะประมาณนี้ไซส์กลางๆนะคะทรง boyfriend เห็นไหม ความยาวก็กำลังดีนะเออไม่แบบขาไม่กองเอ็ดวินโอ้โหเอ็ดวินแกเอ็ดวินแกมาทุกรุ่นอะเอ็ดวินเจอซี่ นะคะเอ็ดวินมาทุกป้ายไม่รวมงานของซัมติง ซี เจ็ดสิบ Uniqlo จี ยู แล้วก็จิปาถะอีกมากมายนะคะมีติดสีฟอกไปด้วยเขาเรียกไม่ได้สีฟอกเขาเรียกสียีนยีนสีอ่อนนะคะแต่อย่างที่บอกนะพอเป็นเกรด A ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นสีเข้มฉะนั้นใครที่ ตามหาอยู่อยากได้สีเข้มนะคะแล้วแบรนด์ออกปังๆแบบนี้ตำหนิน้อยส่วนใหญ่อะในเนี้ยมันมันแค่ยับมาต้องเอาไปรีดอีกสักหนึ่งรอบนะคะลูกค้าขา ก็ทำราคาได้เลยออกจริงนะอันนี้ไม่ได้เป็นการวนแบรนด์นะลูกค้า ไม่ได้เป็นการวนแบรนด์แต่อย่างใดอันนี้คือแบบลื้อไปเรื่อยๆก็เจอแบรนด์เรื่อยๆรหัสนี้แบรนด์ออกดีมากน้องมั่นใจว่าเฉลี่ยต้นทุนออกมานะถูกกว่าไปงะไปซื้องานคัดหัวแน่นอน นะคะเพราะว่ารหัสนี้แทบจะเป็นงานหัวทั้งกระสอบอยู่แล้วคุณพี่นะคะแทบจะเป็นงานหัวทั้งกระสอบอยู่แล้วแบรนด์ออกขนาดนี้รหัสนี้ไม่เคยแบบออกแบบขี้เกียจขี้ขี้เหร่อะเขาเรียกว่าอะไรอะเออไม่เคยออกขี้เหร่เลยนะรหัสนี้แบรนด์ออกครึ่งครึ่งลูกอันนี้แบบรีวิวกันมา หลายต่อหลายลูกนะคะรีวายป้ายเนี้ยเคยเห็นไหมอะลูกค้าป้ายเนี้ยเคยเห็นไหมอะแล้วอยากให้ดูแท็กด้านในมากเลยนะคะแท็กด้านในนี่ความแฟชั่นซานฟรานซิสโกหนึ่งนะคะซานฟรานซิสโกหนึ่งแล้วแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสภาพ สภาพปังไม่ไหว นะคะสภาพปังไม่ไหวเออแก๊ปมา เห็นทรงแล้วแหละน่าจะรู้แล้วว่า skinny ออกทรงประมาณไหนขาเดฟ ขากระบอกเล็กนะคะถูกใจวัยรุ่นแบรนด์ ปังทุกลูกแบรนด์จึ้งแบรนด์ออกไม่หยุดนะคะแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ทำราคาออกไม่หยุดนะสภาพผ้าหัวผ้า งานใหม่ป้ายห้อยเหมือนแบบ งานเอาเลทล้างสต็อกมาอย่างเงี้ยโอ้โห โคตรสวยลูกค้า เอวสูงเหรอ โอ้สวยจังเหมือนทรงลิซ่าจริงนะแกน่ารัก ของเอ็ดวิน ของเอ็ดวินนะมิสห้าศูนย์สามเออปังใครที่ชอบนะคะลูกค้าขากระสอบรีวิวยังว่างนะกระสอบรีวิวยังว่างนะคะ เอฟ เจ สี่สิบสี่ งานเกรดหัวนะคะงานเกรดหัวงานเกรด A ถูกใจบ้านไหนตามไป ซี เอฟ หลังบ้านได้อยากเหมาตัดล็อตแน่นอนอยู่แล้วมีราคาพิเศษให้นะคะมีราคาพิเศษให้นี่ Uniqlo Uniqlo แม่ Uniqlo อีกแล้ว นะคะ Uniqlo อีกแล้วโอ้โห Wrangler สวยนะ สกรีนแบรนด์ด้วยปะข้างหลังเป็นป้ายหนัง นะคะข้างหลังเป็นป้ายหนัง Wrangler นะคุณพี่ตัวนี้กระสอบของญี่ปุ่นป้ายฟูจิยาม่านะงานญี่ปุ่นยืนพื้นเรื่องของแบรนด์แล้วก็งานรหัสนี้นะคะการันตีเรื่องของนะคะคุณภาพผ้าด้านในคุณพี่ซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่มองว่าบางทีราคาสูงไปหรือเปล่าคุณพี่ขาลองเฉลี่ยต้นทุนก็ได้นะคะถ้าคุณพี่ซื้องานห่างไปแล้วคุณพี่ต้องไปซักไปซ่อมอ่ะเสียเวลาเนาะอยากได้งานพร้อมขายแบบเต็มที่ก็คือแบบรีดใหม่หรือพับ มาพับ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 ตั้งตั้งเอาไว้ให้ผ้ามันคลายยับลูกค้า ยิงป้ายแท็กหนีบไม้ก็พร้อมขายเหมือนกัน นะคะเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีด้วยใครอยากลองงานเกรด A นะคะตัวนี้ป้าย เอฟ เจ สี่สิบสี่ สกินนี่หญิงนะคะสกินนี่หญิงนะอันเนี้ยล็อตใหม่ล่าสุดนะคะตู้ใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งมาลงแล้วก็ได้ไลฟ์เปิดตัวอย่างงานกันไปเมื่อเช้านี้นะคะได้เปิดไลฟ์ตัวอย่างงานเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดตู้อะนะคะตู้มาลงทุกเดือนลูกค้า ตู้มาลงทุกเดือนนะน้องลงงานทุกเดือนไม่ได้มีแบบว่า สามสี่ เดือนแล้วมาลงเพราะฉะนั้นใครที่ขายอยู่แล้วอยากกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้ของนะเขาเรียกว่าอะไรบางทีของขาดตลาดนานๆลูกค้าหายรหัสนี้ลูกค้าอยากซื้อตุนก็ซื้อได้เลยอยากซื้อตุนเก็บซื้อได้เลยตัวเนี้ยมันเข้ามาแต่มันเข้ามาทุกเดือนแต่ว่าเข้ามาไม่เยอะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าขาอยากได้เอาไปถัวของที่มีอยู่อยากได้งานเกรด A ไปทำราคาต้องรีบนะต้องรีบเลยกระสอบรีวิวเนี่ยส่งฟรีให้ด้วยนะคะทั่วประเทศเลยแล้วก็แจ้งนิดนึงสำหรับใครที่เอ่ออยากได้ลูกใหม่ก้อนใหม่นะคะลูกค้าค่าส่ง อาจจะไม่ได้รวมให้นะคะจะไม่ได้ส่งฟรีให้ค่าส่งก็จะเริ่มต้นอยู่ที่เอ่อ Business Idea นะสี่ร้อยห้าสิบบาท ภาคเหนือภาคอีสานห้าร้อยห้าสิบบาทภาคใต้หกร้อยห้าสิบบาทแล้วก็แจ้งกันอีกนิดนึงสำหรับลูกค้าใหม่ที่บางทียังไม่เคยสั่งซื้อสินค้ากับทางโกดังลูกค้าขาโกดังใช้บัญชีเดียวตามที่แจ้งเลยนะใช้บัญชี
นิพาพร
นิพาพรเสียนกระโทกธนาคารกสิกรไทยนะคะลูกค้าขาสำหรับบัญชีบริษัทเบสบันเดิลอันนี้จะได้ใช้กันเป็นลูกค้าที่มาซื้อสินค้าทางหน้าร้านหน้าโกดังนะคะลูกค้านะคะแอดมินนะ แจ้งนิดนึงว่าใน ไลน์กลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ อ่ะทาง ไลน์ กลุ่มอ่อสำหรับแอดมินนะที่ลูกค้าจะสามารถสอบถามได้จะต้องมีไอคอนนะหรือว่าสัญลักษณ์รูปมงกุฎ อยู่ที่ชื่อนะคะหรือว่าอยู่ที่รูปของของแอดมินที่ที่คอยโพสต์ข้อมูลในกลุ่มนะคะลูกค้าขาเพราะว่านางมิจฉาชีพตัวดีเนี่ยมันปลอมตัวเก่งมากฉันคิดว่ากิ้งก่า งงฉันคิดว่ากิ้งก่า เออเอาจริงๆตอนแรกอะเราอะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองโฟกัสตรงนั้นเรายังคิดว่าแบบเอ๊ะแอดมินส่งลิงก์ให้ลูกค้าผิดหรือเปล่าน้องแอดมินนะคะน้องแอดมินบอกเฮ้ยพี่หนูก็นั่งกินข้าวอยู่กับพี่อะหนูไปส่งลิงก์ให้ตอนไหนน้องแบบเฮ้ยแล้วก็จวบเหมาะลูกค้าก็ทักมา น้องมีมิจฉาชีพโอ้ยพี่ก็เกือบไปแล้วพี่ทักไปถามว่าเหมือนถามในกลุ่มเนาะว่ามีของหรือเปล่านางตัวดีนี่เขาก็สวมรอยเลยเออใช้จังหวะที่ฉันนั่งกินกะเพราหมูสับอยู่ ไปหลอกลวงลูกค้าโกดังฉันมันไม่ได้นะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะตามที่โพสต์ทางหน้า Facebook เลยหรือใครที่เห็นโพสต์แล้วอยากเตือนนะคะคนรอบข้างก็แชร์โพสต์ไปได้เพราะว่ามีทั้งชื่อเบอร์โทรนะคะมีเออจริงๆมีที่อยู่นะแต่ว่าขออนุญาตเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่ออาจจะดำเนินคดีใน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 ภายภาคหน้านะแล้วก็ใครที่กำลังจะสั่งสินค้านะลูกค้าเพราะฉะนั้นต้องเช็ค เช็คเลขบัญชีดีๆเพราะนางไม่ได้มีแค่โกดังหนูที่เดียวหรอกสืบกันแล้วโอ้โห
หลายๆขายทุกอย่าง
แม้กระทั่ง อะไหล่รถยนต์อะไหล่มอเตอร์ไซค์
อาหารแห้ง
อาหารแห้งอาหารสดนางก็ไป หลวมตัวเนียนกับเขา
เก่งไหม
ไม่รู้ว่าดูรีวิวไลฟ์สดนี้อยู่หรือเปล่าลูกค้าขานะถ้าคุณมิจฉาชีพดูอยู่ก็ทำมาหากินเถอะเนาะ นะคะทำมาหากินดีกว่าอย่าไปหาหลอกใครเลยเนาะเป็นบาปเป็นกรรมกันเปล่าๆเนาะนะคะลูกค้าอ่ะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนิดนึงกับตัว เอฟ เจ สี่สิบสี่ นะคะเดี๋ยวพาไปดูแบรนด์กันลูกค้า
เยอะมาก
เนี่ย น้องจะโฟกัสให้ดูอะไรอะไรหล่นเบอร์
เอฟวีเอฟวิน
เอ็ดวินเหรอเออจริงๆยังมี พิงค์บอกว่าแบรนด์มีเยอะที่ที่ไม่ได้แยกออกไปฝั่งเนี้ยฝั่งยุ่มเนี้ยแบรนด์นะลูกค้า
ใช่ยังเลี้ยงไม่เสร็จ
นะคะแบรนด์นะลูกค้าแต่ว่าคุณแอดมินเขาเรียงไม่ไหวแล้ว
ใช่เยอะมาก
เดี๋ยวน้องให้ดู โอ้โหโอ้โห โอ้โห เกินเบอร์มากเกินเบอร์มาก เกินเบอร์มากแม่แม่ แบรนด์ออกจริงนะคะ แบรนด์ออกจริงแล้วออกแบบนี้ทุกลูกเพราะว่าตัวนี้น้องมีรีวิวบ่อย รีวิวอันนี้คือรีวิวลูกค้าหลังบ้านนะรีวิวจากลูกค้าหลังบ้านที่เขาเปิดไปแล้วเขาแบบวีด วีดนะวีดเลยว่าแบบอ้าย แบรนด์เยอะจังนะคะแล้วสีสวยถูกใจสีเข้มสเปคผ้าแบบเออไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่ขายเลยแล้วก็ฟันกำไรกันไปลูกค้าขา เอฟ เจ สี่สิบสี่ นะของมีจำนวนจำกัดใครอยากได้งานเกรด A กระสอบรีวิวยังว่างอยู่เหมือนกันนะคะลูกค้าขากระสอบรีวิวยังว่างนะใครอยากได้กระสอบรีวิวก็ได้โปรโมชั่นส่งฟรีเพิ่มไปด้วยส่วนใครอยากเหมาตัดล็อตนะคะตัวนี้ต้องเช็คสต็อกกันอีกนิดนึงนะตอนนี้จะใกล้จะหมดแล้วลูกค้าต้องรีบสั่งซื้อกันเลยสกินนี่ตอนนี้ขายดีทุกป้ายเลยไม่ว่าจะเป็น เค ดับเบิลยู อี หรือว่า เอฟ เจ ตัวนี้นะคะฝากกันไว้ด้วยลูกค้าขาวันนี้แอดมินไปก่อนนะคะลูกค้าขาสวัสดีค่ะ